พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ
ปานไฟลุก
ตอนนี้กำลังติว
จุดจุดร่นเผาลาง
น้องๆได้ทีมงานกันอยู่นะครับ
พี่น้องเอ้ยนอนบ่หลับกินบ่ได้พี่น้องใจมัน
มันเป็นคำตรงตัวไหมลูก
ใจมันอุกห่อนพ่อปั่นไฟลุก
จุใจมันอุกหอนพ่อปานไฟลุก จุดร่นเผาลาง
อืม
ต้องหาทางกำจัดให้
มันมันอาจสิพอสิเห็นตัวเดียว
กำจัดให้ปทุมมาหนีไป
พ่อปันไฟล่ามลุกไหมลูกพ่อปันไฟล่ามลุกจูดล้นเผาล่างประมาณนั้นเข้าใจบ่
เอ้ยนอนบ่หลับกินบ่ได้ดอกพี่น้อง
พ่อปานไฟ
ล่ามลุก
พี่น้อง
จูดล้นเผาล่าง
มันต้องเอาแนวมาเปลี่ยน
พี่น้องเอ้ยนอน
ประมาณนั้น
บ่ได้ดอกพี่น้อง
พ่อปานไฟล่ามลุก
พี่น้องเอ้ยนอนบ่หลับกินบ่ได้ดอก
พ่อปานไฟล่ามลุก
จูดล้นเผาล่าง
พี่น้องเอ้ยนอนบ่หลับกินบ่ได้ดอกน้องพี่ใจมันอุก
ขอปากกานี่ค่ะเดี๋ยวลูกแกะก่อนมันจะ
น้อง
สู้สู้มันจะว่าประมาณนี้ลูก
อืม
พี่น้อง
คำตรงตัว
กินบ่ได้ดอกพี่ดอกน้องพี่ใจมันอุกต่ออะไรไหมลูกดอกน้องพี่ใจมันอุก
ดอกน้องพี่ใจมันอุก
เออห่อนพ่อปั่นไฟลุกจูดรถเผาลาง
ประมาณนั้น
พ่อปานไฟลุกจุดจุดร่นจุดร่นเผาลาง
เออ มันตกคำ
มันก็จังซั่นนั่นล่ะเข้าใจบ่คือบอกให้มันเป็นเม็ดมองปงว่างให้มันได้
นอนบ่หลับกินบ่ได้ดอกน้องพี่
ใจมันอุกอุกนั่นคือลงอุกอะ
ใจมันอุก
เออ
พี่น้องเอ้ยนอนบ่หลับกินบ่ได้ดอกน้องพี่
ใจมันอุกนั่นแหละคือคำลง
พ่อปานไฟห่อนพ่อปานไฟลุกจุดร่นเผาลาง
นั่นล่ะเออก็บ่ต้องเปลี่ยนน่ะ
ทางกำจัดให้ปทุมมาหนีไป ให้มันพ้นจากที
เออ
นั่นแหละเป็นคำลงตัว
บอกเรื่องความหวังดีมันบ่มีดอกพี่น้องในใจข่อยแม่นบ่ทน
เออลงไปไว้น้ำหลับพี่
จบแล้วจบแล้วจบแล้วค่ะสนมเสมาอามาตย์ทั้งหลาย
อืมนั่นล่ะ
มาฟังคำสั่งจากฉัน แล้วไปจัดการผู้ใดผ่านก็คือตายเท่านั้น
อืม
นี่แม่ไม่เรื่องอะไรไปคะเรื่องเกิดเรื่องใหญ่เลยบอกไปคะนี่แม่
คือต้องเดือดร้อนสิบ่เรื่องใหญ่จังใดเบิ่งดูนะสิว่าไงล่ะ
คือคันเฮาสิเล่นก็ต้องตายเลยเหรออหยังสิก็ได้เข้าใจบ่
ทุกคนต้อง
ฝ่าย
ต้องตายเลยเหรอ
ต้องตายเลยเหรออหยังสิฮะ
ตายเลยเหรอ
เออ ใส่คำจังซั่นก็ได้ เข้าใจคำว่ากระแดะเออต้องตายเลยเหรอ
แม่นแล้ว
เออ
เพราะว่าเรื่องนี้มัน
คือหามุกเล่นเอาของ
แม่นแล้วเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เกินรู้ไปแล้วนับตั้งแต่ฉันเนี่ย นับตั้งแต่เสด็จพีจุลจุล
จุลมณี
จุลมณี
จุลมณีจุลมณี
นับตั้งแต่เสด็จพีจุลมณีให้ฉันกับนางปทุมมาเนี่ย ขอลูกหน่อยจากองค์หญิงอีปทุมมา เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อีปทุมมาน่ะมันมีท้องสิออกแล้ว
เออ
เดี๋ยวถ้ามันออกลูกผู้ใดให้หาให้หาขามาปิดตามันไว้ แล้ว แล้วหาลูกหมามาเปลี่ยน เอาลูกหมาเลยเอาซี่โตเลยนะ
สี่ตัว
เอาที่โตนะถือต้อง
ว่าเขาบ่ทันหูจักได้ลูกเขาบ่ทันหูจักมันมีสี่ตัวเด้
เอามันมีสี่ตัวพ่อเขาบ่รู้จัก
บ่ยังยังยัง
ตามจำนวนลูกมัน
ตามจำนวนลูกมันมันท้องใหญ่นะ
เอามาจากโหลนึงก็ได้
เอาให้เอาลูกหมามาเปลี่ยน
เอาลูกหมามาเปลี่ยนเราก็เตรียมไว้หลายๆจังซี่ก็ได้
เอามาเผื่อไว้จักสิบตัว
เอาลูกเอาลูกเอาลูกหมามาเปลี่ยนแล้วก็เตรียมไว้หลาย
ถ้าได้บกใส่หยวกกล้วย แล้วก็สามารถเล่นได้
แล้วน้ำขึ้นไปให้
ๆแล้วนำขึ้นไปให้เสด็จพีจุลามณีทอด
ฮะแม่แม่ไปคะเป็นอย่างคือบ่ทอดแล้วจังเอาไปให้พระองค์เพคะ
แม่ละไป
แม่ละไปคะ
กับฟังฉันให้มันจบก่อนแน่ เอาไปต้องทอดพระเนตร
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เหสีพระเจ้าค่ะ
เออประมาณนั้น
ใหญ่มากนี่บ่ค่อยผู้ใดสดสวยแล้วก็สัวซ้ำทำสมัยเหสีแล้วนะพระเจ้าค่ะ
นี่มันเป็นข้าราชฉลาดเฉลียวที่สุดเลย
พวกเจ้าในตาถึง
พวกเจ้านี่ตาถึงจริงๆเลย
แม่แม่
แต่ว่าเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ย ถ้าชมฉันหรือเธอวายฉัน
ข้าพเจ้านี่ สีดามเหสีเลยจังไดพระเจ้าค่ะกระชมนะพระเจ้าค่ะ
อุ้ยเหสีเหสีมีปัญหาเรื่องหูหรือไปคะ
เจ็บมันต้องหามองเลยต้องหามองเลยมันมีไฟ
สงสัยสงสัยสิมีปัญหาเรื่องหูอีหลีเออ
หัวแห้งๆกระจามคิดเถื่อกระจามหัวแบบว่าแบบอะไรแบบ
เขาว่าสงสัยฉันจะมีปัญหาเรื่องหูนี้แหละ
สงสัยฉันสิมีปัญหาเรื่องหูอีหลีละฉันว่า
อีหลีเพคะ
เดี๋ยวพวกเธอทำงานสำเร็จจังเตรียมรับรางวัลจากฉันคือปน
เดี๋ยว
ย่อพร้อมนะ
พวกเธอทำงานนี่สำเร็จ ฉันสิตบรางวัลให้พวกเธองามๆไปเลย
ขอบคุณล่วงหน้าไปค่ะ
ไปเดินทางเป้าจัดการตามแผนแค่นั้นนะ
ฉัน หาฟังเขา
เออนั่นแหละคือประมาณนี้
ขอเรือดำน้ำนะพระเจ้าค่ะ
ประมาณนี้
หามาหน่อยถ้าไหนล่ะมันมันจะของ
ก็ว่าของจะฟ้องไป
ไป
ละฉันรอฟังข่าวฉันจะ
ไปละฉันว่า
เธอย่ายจะต้องกำชับดอมย่ายพลาดเด็ดขาดเรื่องนี้ตายให้ให้ไหมย่ายต้อง
อย่าให้พลาดเด็ด
ย่ายพลาดเด็ดอย่าหวังกันแล้วมันขาดเอาให้แท้
ถ้าขาดตายแท้ตายกันเบิดโม่นี่ละ
กะยาแล้วแน่เนี่ยมาเล่าครูเนี่ยกะยาซุ่มนี่กันจิกลิกโหดแต่ว่าให้รู้สึกว่าเขาเป็นแม่พญาที่บอกโหดแน่ยายจะสั่นต้องมัดลุกขึ้น เอาล่ะ
เอาล่ะ
ขาดงานนี่เตรียมตัว
กูแบบพอ
ท่านผู้ใดพลาดงาน
เออย่านแม่เออ
เตรียมโตตายอย่างเดียว
ใต้กูใต้เอก
เออ
ใต้กูใต้กูจะไปหามาหน่อยทั้งไหน
ต้องต้องมีแบบว่าบางโหดโหดอะบางโหดตลกมา
บอกเลยแม่
เลย
ถ้ามันมีตลกนะ
เออเราก็ต้องเอา
ใต้กูใต้เลย
จริงจังมาก
เออแมนต้องจริงจังวางแผนตอนตอนที่
ใต้กูใต้ยี่ไรกับแก่บางเสีย
ไปหามาหน่อยทั้งไหน
เป็นเสียงเฮ้ยฟังฟังพวกจบก่อนเนี่ยทอดพระเนตรให้ไม่ต้องมีกันพยายามแสบจะต้องให้เนี่ย อย่าอย่าไปหลุดเล่นน้ำพวกเขาหลายว่าสันเจ้าสิกลายเป็นหัวหน้าตลกเจ้าเป็นแม่พญาเจ้าต้องโกงอ่ะอีหลีอ่ะหันมันเป็น
เธอเป็นตัวโกงเธอเป็นตัวโกง
เขาเขาเนี่ยสลอย
เหี้ยมอย่างเดียว
ได้ดับดีเขาจะได้
ประจบประแจง
เหี้ยมอย่างเดียว
เขาประจบประแจง
คือลูกน้องกวนตีนเท่ากัน
เบียเขา
เบรกเบรกด้วยความโตโกงว่าสันเจ้าสิกลายเป็น
ตลก
คือเราเป็นคนที่มีอำนาจที่สุดในนครนี้เลยล่ะง่ายๆเลย
ทุกคนสลอยมิแต่อยากได้หนาอยากมองอะไร
ประจบประแจง
เอาไหมเอาไหมอีกรอบนึงก็ได้เอาอีกรอบนึงเอา
เข้มข้นลงอ่ะ
จะเริ่มด้วยใต้กูใต้หน่อย
ยายเจ้าต้องทรงตา
คุณใต้
พี่ที่สุพี่สุต้องหายใจแรงเพิ่มขึ้นต้องมีความหมายเฉพาะเราโกรธคนโกรธจะมีการ
หูตาต้องได้อารมณ์ต้องได้
ทุกอย่างขึ้นมาเลยนะพี่
โอเค โอเค
เอาลองเบิ่ง
โอเคค่ะ
คนสวยเห็ดได้บ่เนาะ
ว่าละกันได้เราว่าละกันศูนย์หนึ่งคือจะฟ้องซื้อนี่แม่
พี่น้องเอ้ย
เออ
นอนบ่หลับกินบ่ได้ดอกวะดอก นอนบ่ได้ นอนบ่หลับ
กินบ่ได้
ดอก
พี่น้อง
พี่ใจมันอุ ฮ้อนพ่อปานไฟลุกจุดร่อนเผาล่าง ต้องหาทางกำจัดให้ปทุมมามันหนีไป ให้มันพ้นจากทีว่าเรื่องความหวังดีมันบ่มีดอกพี่น้องในใจข่อยแม่นบ่ทนเสนาอามาตย์ทั้งหลาย
อืม
มาฟังคำสั่งมาฟังคำสั่งจากฉันเดี๋ยวนี้ แล้วไปจัดการไผพลาดคือตายเท่านั้น
ว้ายยายแม่ยายแม่ไม่เรื่องอันใดรวดรุนเดี๋ยวไปค่ะบอกเราความใจได้ไหมคะได้ไหมคะ
ตายเลยเหรอเพคะ
ว่าตายจังไหน นี่มันคือเรื่องใหญ่ มันใหญ่สำหรับฉันเลยล่ะ
จะดูไหมเออ
นับตั้งแต่เสด็จพีจุลามณีนี่ให้ฉันกับนางปทุมมาทำพิธีขอลูกหน่อยต่อองค์อิน
แต่ว่าแต่ว่ามันก็จะ
อีปทุมมา เดี๋ยวนี้นะมันมีทองสีออกแล้ว
คนเลยต้องใจสั่ง
ถ้ามันออกถ้ามันเจ็บคอออกลูกคือใด
องค์หญิงนางเธอเลยอยู่พี่น้อง
แล้วหาลูกมาเปลี่ยน
ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวการ
แล้วนำขึ้นไปให้แล้วนำขึ้นไปให้ที่เสด็จพีจุลามณี
เออ
ได้ได้แต่ว่า
เอ่อแล้วนำไปให้เสด็จพีถอด
ยายแม่แม่คะเป็นอย่างคือบ่ทอดสักคนจะเอาไปถวายให้พระองค์เพคะ
ก็ฟังฉันให้มันจบก่อนแน่
อ๋อนั่นพอขึ้นกัน
ให้เพิ่นทอดพระเนตร
อ๋อ
ยับยับ
ทอดเนตรนี่เอง
นึกว่าจะเอาไปทอดให้เสวยเลยค่ะ
ให้ทอดเนตร
เอาจังซี่ก็ได้ อ๋อ ทอดเนตรนี่ก็อ๋อ
ทอดเนตรเราทอดพระเนตรเราทอดพระเนตรเข้ากับรับอ๋อทอดเนตร
ไม่อิหยังดอก
เหียสีพระเจ้าค่ะแต่ข้าพเจ้าเกิดได้ไงมานี่บ่ค่อยผู้ใดสวยสวยงดงามแล้วก็ซาสัวสัมภมเหสีแล้วพระเจ้าค่ะ
มึงว่าเป็นสัตว์
เดี๋ยวเป็นที่หนึ่งแล้วล่ะเพคะ
ได้เจ้าเจ้าจะเป็นออยน้ำมันเดี๋ยวมึงว่าดีๆนะจากเธอว่าดีๆนะดูสินะ
ว่าอย่างว่า
เออ
หยุดเดี๋ยวนี้ เธอเบาดีๆนะ
มึงว่าดีๆนะ
มึงเบาดีๆนะบอกกมาด
ไอ้ซาตัวเออ
อย่างนี้แหละมองเห็นแล้วเมื่อกี้เขาเฮไปทั้งหมดลุกขึ้นหยุดนะนี่ทุกคนเงียบสงบ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ทุกคน
เมื่อกี้มึงบอกอีหยังบอกกมาด
เมื่อกี้ผิดเหมือนเด้เพราะว่าอย่างที่
ข้าพเจ้า
ทุกคน
บ่กล้าว่าอย่างเหสีดอกพระเจ้าค่ะเนาะน้องแก้มเนาะ
อันเฮสีอันโอ้ยอีหยังก็ว่า
มีปัญหา
อย่า
สงสัยเอ่อเฮสีไหมคะ สงสัยเฮสีมีปัญหาเรื่องหูไหมคะ
แม่เลย
อันนี้ก็ได้อยู่
ได้
นี่แหละ
หรือว่าเขาสิมีปัญหาเรื่องหู
ปัญหาเรื่องหัวแล้วพี่คะ
แม่นล่ะไหมคะ
เออแมนแต่ที่เขาเขาดาวศาสตร์สัวเลย
แม่นต้องกระต้องอ่อนลงเป็นนอล่ะย่าเป็นศูนย์เนาะ
อันนี้เสียอันนี้กันว่าพระมเหสีพี่คะหรือว่าพระมเหสีมีปัญหาเรื่องหูแล้วพี่คะ
บอกไทยเลยก็ได้บ่น่าเกลียด
ไม่ที่จริงเลยเพราะว่าเพราะว่า
อย่า
ถ้ามีย่างแล้วสิพร้อมผิดกินอ่ะพร้อมพร้อมคนผิด
บ่คิดได้ซัวๆ
พอหลังจากนั้น
ใส่คำว่าคิดได้ซัวๆ
มาฟังฉัน
ความคิดซัวซัวจัง
เออ
งานนี้มันเป็นงานใหญ่
ไอ้
มูเจ้าทั้งหลายนี่มูเจ้าเมื่อทุกคนเนี่ย
สิคิดได้ ซัวแบบ
ต้องไปจัดการ
ซัวซัวป่านนี้นะ
พวก
ขนาดนี้คิดได้ซัวๆขนาดนี้เลย
ต้องใส่คำ
พวกพวกเจ้าทุกคนน่ะ
พวกเจ้าทุกคน
ว่า
พวกเจ้าทุกคนน่ะ
ว่าซาซัวนี่มันสิฟัง
ต้องไปจัดการเรื่องนี้
คิดได้ใส่
ห้ามพลาดเชียวนะ
สมอง คิดได้ซัวๆขนาดนี้
พลาด
สินะ
คิดเรื่อง
ว่าสั่นตาย
สวยงามแล้วก็แล้วยังคิดได้ซัวๆถึงขนาดนี้
คิดซัวซัวขนาดนี้พระเจ้าค่ะ
โอเคประมาณนั้น
ตายได้
อย่าว่าซาซัวมันน่าเกลียดแต่ว่าล่ะ
ซาซัวซัวซ่า
เออ เออคิดได้คิดใส่คำว่าคิดได้
เจ้าว่าเอาละเอาละ
เอาล่ะแม่ลูกก็ต้องลูกกับแม่ได้สู่ว่าลูกว่าได้ได้สู่
เอาละฉันไม่เคยเป็นพระมเหสีเทีย
เพราะอันยืนยืน
ให้ลูกแล้วลูกจบลูกลูกแล้วลูกเอาไป
บอกเขาเปล่าลูก
ลูกลูกแล้ว
เอาล่ะเขาก็
แจ็คสิลูกไปยังก็พูดแล้วนะ
มีปัญหาเรื่องหูแล้วพี่พลาดจบแล้วก็ทุกคนมีปัญหาเรื่องหูจบแล้วก็เออ
สวัสดีพี่น้องเอาสำนีกันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สำนีกันพี่น้อง
เอาอย่าง